ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการแปรรูปหน่อไม้ครับ ไอช่วงที่มันออกเยอะๆอันดับแรกเราต้องปอกเปลือกก่อนครับ นี่ครับตอนนี้ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็
หนังสือ
นำมาล้างเลยล้างในหม้อหม้อเสร็จนะครับ แล้วเราก็ ก็เอาไปต้มครับนี่ครับล้างเสร็จ เราก็นำมาต้ม ต้มใส่หม้อ ต้มจนสุกเลยนะครับผม ต้มจนสุกแล้วก็ แล้วก็เราก็เอามาใส่ถุง ใส่ถุง เก็บไว้ไอ้ตัวนี้ต้มคือตัวนี้ต้มก่อนแล้วครับ เริ่มสุกแล้วครับนะ ทิ้งไว้จนสุก สักประมาณสัก สามสิบนาทีครับแต่ตัวนี้น่าจะสุกแล้วแหละเริ่มเอาใส่ถุงได้เลยครับ แล้วก็ นี่ครับไอตัวที่ที่ใส่ใส่ถุงเสร็จ
มาเอาบักถั่วมาให้ล่ะติ
ครับ นี่คือตัวที่แปรรูปเสร็จและใส่ถุงเสร็จนะครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ อ่า สามารถเก็บได้ ห้าถึง ห้าเดือนถึงถึงปีหนึ่งครับ เราก็เอาออกมาแปรรูปเป็นอาหารเป็นอะไรก็ได้ครับ แต่วิธีการ คือ เดี๋ยวนะครับผมจะแนะนำให้ดู เช่นตัวนี้สุกแล้วนะครับวิธีการคือเราเอาขึ้น ขึ้นจากหม้อครับ เอาขึ้นจากหม้อ ห้ามห้ามใช้มือนะครับเพราะว่ามันจะเสีย ไม่ต้อง ขึ้นใส่หม้อจน พอน้ำเสด็จนิดหนึ่งแล้วก็เอาใส่ เอาแพ็กถุงเลยครับ ถุงเนี่ยต้องใช้สองสองถุงนะครับ ใส่ถุงอย่างนี้ครับ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ สองถุงคือ หรืออย่าเอาขึ้นอย่างนี้แล้วก็ใส่ถุงเลยก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ถนอมอาหารคือเราสามารถเก็บได้ ห้าถึงหนึ่งปีเลยครับห้าเดือนถึงหนึ่งปี แล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับเลย มันแล้วก็หมุน หมุนอย่างนี้ แล้วก็ใช้ยางยางมันอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่ยางมัดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ใส่ถุงเลยครับไปผมขอนั่งก่อนครับเหนื่อย นี่ครับแล้วก็ใส่ถุง สองชั้นนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับแล้วก็หมุนก็คือ ไม่ให้อากาศเข้าเลยครับ ต้องไล่ลมออกหมด แล้วก็ใส่ยางมัดอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็นี่คือผลผลิตที่ได้ครับ เราสามารถเก็บ ไว้ได้นานด้วย แล้วผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากนะครับครับ